การปล่อยให้ประกันรถขาดมีความเสี่ยงหลายประการที่ควรพิจารณา เช่น หนึ่ง ความเสี่ยงทางการเงิน หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นขณะที่ไม่มีประกัน คุณจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง ทั้งค่าซ่อมรถค่ารักษาพยาบาลรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคู่กรณี ซึ่งอาจทำให้เกิดภาระทางการเงินมหาศาล สอง ผิดกฎหมาย ในประเทศไทยการไม่มีประกันภาคบังคับ พรบ เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายซึ่งอาจถูกปรับได้หากถูกตรวจพบ และคุณจะไม่สามารถต่อทะเบียนรถยนต์ได้หากไม่มีพรบ สาม ความเสี่ยงต่อตัวเองและผู้โดยสาร หากเกิดอุบัติเหตุประกันที่ขาดอาจทำให้คุณไม่สามารถเรียกร้องสิทธิในการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลได้ ทำให้ต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมด สี่ ความเสียหายต่อบุคคลที่สาม หากคุณชนหรือสร้างความเสีย